สวัสดีครับเพื่อนๆและสมาชิกทุกท่านนะครับ และก็ยินดีต้อนรับกับ สมาชิกใหม่นะครับ หลักหน่วยบนมีทีเด็ดอย่างไร เดี๋ยวเราลองไปดูกันนะครับว่ามีที่มาที่ไปอย่างไร เดี๋ยวเรามาทำพร้อมๆกันนะครับ อันนี้แอดมินทำผลนะครับแต่ละสูตรมาแล้วนะครับทั้งหมด5สูตรสำหรับหน่วยบนนะครับ ซึ่งมีวิธีการตัดอย่างไรนะครับเราไปดูกันนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ เราจะสังเกตเห็นว่า ในสูตรที่1นะครับ3 4 5 6 7ในหน่วยบนนั้นเป็นเลขเรียงนะครับ สูตรที่2ได้2 3 4 5 6ก็เป็นเลขเรียงนะครับ สูตรที่3 1 4 7 0 3 6เป็นเลขสับหว่าง สังเกตดีๆนะครับ สูตรที่4 0 1 2 3 4ก็เป็นเลขเรียง นะครับ สูตรที่5 8 7 6 5 4อันนี้จะเป็นเลขนะครับลดแต้มนะครับเลขลดแต้มอันนี้เป็นสูตรใหม่นะครับเพราะนั้นเลขเรียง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  ไอ้ที่ต่างก็คือเลขสับหว่าง นะครับเพราะนั้นวิธีการตัดนะครับเราจะใช้ เลขสับหว่าง นะครับ มาตัด ในเลขเรียงนะครับสังเกตดีๆนะครับเราจะใช้เลขสับหว่างในสูตรที่3เพื่อจะตัดในเลข เรียงทั้งหมด มี1นะครับ เลข1เรามาดูนะเลข1มีชนมีไหมไม่มีนะครับ มาชนอันนี้ เลขเดียวเราไม่เอานะครับ ชนตัวเดียว เลข4เราไปดูนี้มีนะครับ เราก็จะ ติ๊กไว้4 4นะครับ4และ4เราก็จะมาใส่ตรงนี้ไว้ว่าเป็น x 4แบบนี้นะครับ ต่อไป7นะครับ7มี1 2เราไม่เอานะครับต่อไป0 0ก็มีแค่ นะครับชนแค่ตัวเดียวเราไม่เอา3นะครับดูที่0 1 2 3เพราะนั้นเลข3มีนะครับ x ชนนะครับอย่างน้อยๆต้อง3สูตรนะครับ ต่อไป เลข6มีนะครับ6ชนเกิน3สูตรนะครับโอเคเราก็จะเอามาใส่แบบนี้นะครับ เป็น x 6นะครับ ผลรางวัลนะครับผลรางวัล ออก994เพราะฉะนั้น เราคัดเฟ้น หาตัวชนเพื่อ นะครับเพื่อ หาหน่วยบนเพราะฉะนั้นหน่วยบนเราได้4 3 6ถ้าสมาชิกจะเห็นว่า4เราจะเข้ามาที่ นะครับหลักหน่วย นะครับ ตัวนี้ ถูกนะครับ แบบนี้นะครับเราก็ไฮไลท์ไว้ เราผ่านไปนะครับสำหรับ งวดที่ออก994ต่อไป งวด ที่ออก303ดูซิว่า พิสูจน์ดูว่าเลข303เลข3เนี่ย จะมีใน3ช่องนี้ไหมเราไปดูเทียบ สูตรที่3นะครับ8เรามาดู8นะครับ ชน1สูตร ไม่เอา1 1 2 3เพราะนั้น x มีชน3สูตรนะครับ x 1นะครับต่อไป4 1 2 3 x 4ก็มีชนเกิน นะครับ อย่างน้อยๆก็3สูตร x 4อย่างนี้นะครับ ต่อไป7 7ไม่มีนะครับ0นะครับ0ก็ชนแค่สูตรเดียวต่อไป3 1 2 3เห็นไหมครับ เราก็ใส่ที่ x 3แบบนี้นะครับ ผลรางวัลนะครับก็ออก303เพราะนั้น3ก็มาจากตำแหน่งของหลักหน่วยนะครับ ก็ถูกไปนี่นะครับ แอดมินก็จะใส่ ไฮไลท์ไว้แบบนี้นะครับ ถูกเป็นงวดที่2นะครับต่อไป เรามาเทียบ ว่าจะมี8ในหลักหน่วยหรือไม่นะครับ อันนี้6 6ชนกี่สูตรสูตรเดียวเราไม่เอา9 1 2 3 4เพราะนั้นเด่นนะครับก็จะเป็น x 9แบบนี้นะครับ2 1 2 2มีชนนะครับ2สูตรนะครับ เราไม่เอานะครับ5นะครับ5ดู5นะครับ5มีชนสูตรเดียวไม่เอา นะครับ8 1 2 3ชนทุกสูตรเลยนะครับ เราก็ใส่ x 8แบบนี้นะครับ 1 ตัวสุดท้าย 1 2 ชนมากสุดก็จะเป็น x 1แบบนี้นะครับ ผลรางวัลออก 628 เพราะนั้น 8 นะฮะ นี่ ผ่านนะครับ ผ่านนะครับ ต่อไป เรามาท้าพิสูจน์ว่า 5 จะมาในงวดนี้ไหมนะครับ ผลรางวัลในออกมาแล้วคือ 395 เพราะเรามาดู 5 นะครับ เราจะเทียบจากสูตรที่ 3 นี้นะครับ สูตรที่ 3 มี 0 ชนกี่สูตรไม่มี 3 เยอะเลย นะครับ 3 เยอะเลยชนประมาณ 3 สูตรนี่นะ3 3 3 3 เราก็ใส่ 3 ไว้ก่อน x 3 ต่อไป 6 นะครับ 6 1 2 2 สูตรเราไม่นับนะครับ 9 มี 2 1 2 3 เพราะนั้น ชนทั้งหมด 3 สูตรเรามาใส่ไว้ 2 ต่อไป 5 1 2 3 4 5 ชนเยอะสุดก็จะ x 5 แบบนี้นะครับ ผลรางวัลออก 395 เพราะฉะนั้น 5 นี่ฮะ ก็ มา เหมือนกันนะครับ จะสังเกตได้ว่าเราน้อยตัวนะครับ หลักหน่วยของเรา ต่อไปงวดล่าสุดที่ออกไปนะครับ ล่าสุดที่ออกไป 307 เรามาดูเทียบสูตรที่ 3 นะครับ เราจะใช้สูตรที่ 3 ในการ วัดค่าของเทียบชนของ 1 สูตรที่ 1 สูตรที่ 2 สูตรที่ 4 และสูตรที่ 5 เพราะฉะนั้นดูเลข 1 นะครับ 1 มีชนแค่สูตรเดียว 4 ชน 2 สูตรนะ 4 ก็ชนแค่สูตรเดียว 7 นะครับ 7 7 7 7 7 นะครับก็ใส่ x 7 ไว้ก่อน แบบนี้นะครับ ต่อไป 0 1 2 3 นะครับ x 0 แบบนี้นะครับ ต่อไป 3 3 6 1 2 3 เนี่ย ก็มีเหมือนกันนะครับชน 3 สูตรขึ้นไป ก็จะได้เด่นหลักหน่วย 706 เพราะฉะนั้น 7 นี่ครับ 7 ก็มานะครับในตำแหน่งของหลักหน่วย แบบนี้นะครับ วิธีการเดาของเรานี้เราจะใช้ทฤษฎีนี้ในงวดนี้กันนะครับ สงสัยแล้วใช่ไหมครับว่าสูตรที่ 1 คิดยังไง สูตรที่ 2 คิดยังไง สูตรที่ 3 คิดยังไง สูตรที่ 4 คิดยังไง สูตรที่ 5 คิดยังไงนะครับ เดี๋ยวเราไปทำสูตรที่ 1 พร้อมๆกันเลยครับ ครับสำหรับหลักหน่วยบนนะครับ มีระยะการเดินนะครับ ตั้งแต่ที่ออก 893 นะครับ ไล่ยาวมานะครับสถิติทั้งหมด 1 2 3 4 5 6 7 8 9 หลักหน่วยบนสูตรนี้เดินติดต่อถูกติดต่อกันมาแล้ว 9 งวดนะครับ งวดนี้จะเป็นงวดที่ 10 นะครับ สูตรก็มีอยู่ว่าเราใช้หลักแสนคูณ 2 หน่วย 10 ร้อยพันหมื่น แสน แสนคือ 9 นะครับ นำ 9 ไปคูณ 2 นะครับ 9 2 18 นะครับ ทดไว้ บวกด้วยหลักพันนะครับ หน่วย 10 ร้อยพัน พันคือ 2 นะครับ พันคือ 2 นะครับ บวกด้วยร้อยครั้งที่ 1 ร้อยครั้งที่ 1 ก็คือ 6 นะครับ ร้อยครั้งที่ 1 คือ 6 นะครับ บวกกัน 8 บวก 2 เท่ากับ 10 นะครับ เอาแต่หน่วยนะครับ หน่วยก็คือ 0 0 บวก 6 ก็เท่ากับ 6 นะครับนำ 6 มาวาง บวก 1 คงที่เท่ากับ 7 8 9 0 อย่างนี้นะครับ สรุป หน่วยบนสูตรที่ 1 เราได้ 6 7 8 9 0 เดี๋ยวเราเอาไปใส่ใน ตารางนะครับ จะมาใส่ในช่องที่ 1 นะครับ ได้ 6 7 8 9 0 แบบนี้นะครับ ต่อไปเราไปทำหน่วยบนสูตรที่ 2 ครับ ครับ อันนี้ก็จะเป็นหน่วยบนสูตรที่ 2 นะครับ ซึ่งเรามีระยะในการเดินนะครับ ค่อนข้างยาวนะครับ ผมเสียดายมากเลยสูตรนี้นะครับ มาหลุดในงวดนี้นะครับ มาหลุดในงวดที่ออก 661 นะครับ แล้วก็มาเดินต่อนะครับ แอดมินก็ปรับสูตรปกติจะเป็นแค่ 4 ตัวนะครับ เดินดียาวมากๆเลยนะครับ เป็นสูตรฮิตนะครับ ตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับ เสียดายจริงๆนะที่หลุดไป แล้วก็แอดมินก็ มาทำเพิ่มนะครับ เป็น 5 ตัว พอท้าย 5 ตัวปุ๊บก็มาเข้านะครับ ก็ถูกไปในงวดที่ออก 994 นะครับคือฮามากเลยที่งวดนั้นที่ 9 มากันเยอะมากมากนะครับ ด้วยความบังเอิญหรือด้วยเหตุใดก็แล้วแต่นี้แอดมินก็ไม่ ขอคอมเมนต์นะครับ เอาเป็นว่าก็ มันเป็นอดีตไปแล้วนะครับ พอหลังจากนั้นปุ๊บแอดมินก็มาทำใหม่นะครับ ตามสูตรนี้มา ก็หลุดไปอีกนะครับ งวดนั้นออก 303 ก็ไปเข้าหลัก10อีกนะครับ ก็ด้วยความเสียดายนะครับแอดมินก็ทำต่อนะครับ หลังจากนั้นมาแล้วก็ เข้ามานะครับที่ 628 นะครับถูกไปนะเข้าที่ 8 งวดถัดมาก็ออก 395 นะครับ มาที่เลข 5 ถูกไปและงวด ที่ผ่านมานะครับ 307 เห็นไหมครับ ก็มาเพราะนั้นสูตรนี้เริ่มเดินต่อแล้วนะครับ จะเห็นว่าเขาจะมีการพักสูตรบ้างนะครับแต่ถ้ากรณีที่เขายังเดินต่อเพราะนั้น เรามาดูนะครับท้าพิสูจน์ว่าสูตรนี้จะเดินต่ออีกไหมนะครับใช้หลักแสนนะครับ มาดูหลักแสนนะครับ แสนก็คือ9นะครับนำ9ไปวาง บวกด้วย ร้อยรางวัลที่1หน่วย10ร้อยร้อยรางวัลที่1ก็คือ3นะครับ นำ3ไปวาง บวกด้วยหน่วยที่1หน่วยที่1ก็คือ7นะครับนำ7ไปวาง บวกด้วย หน่วยล่างนะครับหน่วยล่างงวดนี้เราได้7นะครับนำ7ไปวางแบบนี้นะครับ9บวก3นะครับเท่ากับ12เอาแต่หน่วยคือเลข2นำ2ไปบวก7เท่ากับ9นะครับ9ไปบวก7อีกครั้งหนึ่งนะครับเท่ากับ16เอาแต่หน่วยก็ได้6นะครับ เพราะนั้น6ตัวแรกนะครับบวก1คงที่นะครับก็เป็น7เป็น8เป็น9เป็น0แบบนี้นะครับ สำหรับหน่วยบนสูตรที่2เราได้6 7 8 9 0นะครับเราก็จะเอาไปใส่ในแผงนะครับ เราจะได้6 7 8 9และ0นะครับ เราไปทำสูตรที่3กันต่อเลยครับ หน่วยบนสูตรที่3นะครับ สูตรนี้แอดมินได้นำเสนอไปแล้วตั้งแต่ที่งวดที่ออก628นะครับ สูตรนี้เดินยาวจริงๆนะครับแต่แอดมินก็นำเสนอแค่นี้นะครับเพราะว่าจะได้ประหยัดเวลานะครับ งวดที่ผ่านมาก็มีการเดินตั้งแต่นำเสนอตั้งแต่ออก628นะครับอันนี้เป็นสูตรเก่านะครับ ก็มีระยะการเดินที่แม่นนะครับแม่นมากนะครับสำหรับสูตรนี้นะครับ งวดที่ผ่านมาก็ออก307ซึ่ง7ก็เข้ามาในตำแหน่งของหลักหน่วยนะครับก็ถูกไปนะครับ ร้อยรางวัลที่1คูณ2นะครับ ร้อยรางวัลที่1หน่วย10ร้อยร้อยรางวัลที่1ก็คือ3นะครับ นำ3ไปคูณ2 3 2เท่ากับ6นำ6ไปวางตรงนี้นะครับ บวกด้วย หน่วยครั้งที่2นะครับหน่วยครั้งที่2มีครั้งที่1ครั้งที่2หน่วยครั้งที่2ก็คือ8นะครับนำ8มาวาง บวกด้วย หน่วยครั้งที่3 1 2 3หน่วยครั้งที่3ก็คือ2นะครับนำ2มาวางแบบนี้นะครับ นำ3จำนวนนี้มาบวกกันนะครับ6บวก8เท่ากับ14นะครับ6บวก8เท่ากับ14เอาแต่หน่วยก็คือ4นะครับ4บวก2นะครับ4บวก2เท่ากับ6นะครับนำ6ไปวาง นะครับบวก3คงที่เท่ากับ9บวก3คงที่นะครับเท่ากับ2บวก3คงที่เท่ากับ5บวก3คงที่เท่ากับ8บวก3คงที่เท่ากับ1นะครับเราจะได้ เด่น นะครับหลักหน่วยในสูตรนี้ก็คือ6 9 2 5 8 1เราไปใส่ในแผงกันเลยครับ เมื่อสักครู่เราได้เด่นหลักหน่วยสูตรที่3คือ6 9 2 5 8 และ1อย่างนี้นะครับ เราไปทำสูตรที่4กันต่อเลยครับ ครับอันนี้จะเป็น สูตรหลักหน่วยสูตรที่4นะครับ สูตรที่4ก็มีระยะในการเดินนะครับยาวนานนะครับแอดมินได้ปรับสูตรนะครับอาจจะเลอะเทอะนิดนึงแต่ก็ อันนี้ก็เขียนเพื่อให้อธิบายให้เข้าใจขึ้นนะครับ ระยะการเดินก็ยาวพอสมควรค่อนข้างแม่นนะครับแต่เป็นแบบเรียงตัว5ตัวนะครับ ผลรางวัลก็เห็นตามนี้เลยครับงวดสุดท้ายก็ออกนะครับ307 7ก็เข้าในตำแหน่งของหลักหน่วย นะครับสูตรนี้ก็ได้นำเสนอไปแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาทำต่อนะครับสูตรก็มีอยู่ว่าเราจะใช้10ที่1นะครับ10ที่1 10ที่1ก็คือ0นะครับ เรานำ0ไปวางแบบนี้นะครับ ตัวที่2เราใช้ร้อยครั้งที่1คูณ2ร้อยครั้งที่1ก็คือ6นะครับ ร้อยครั้งที่1คูณ2 6 2 12เรานำ2ไปวางแบบนี้นะครับ บวกด้วยหน่วยครั้งที่2ครั้งที่1ครั้งที่2หน่วยครั้งที่2ก็คือ8นะครับนำ8ไปวาง บวกด้วยนะครับบวกด้วยหน่วยครั้งที่3คูณ2หน่วยครั้งที่3 1 2 3หน่วยครั้งที่3ก็คือ2 2คูณ2เท่ากับ4นำ4ไปวางแบบนี้นะครับ บวกด้วย10ครั้งที่4นะครับ10ครั้งที่4 1 2 3 4 10ครั้งที่4ก็คือ5นะครับ นำ5ไปวาง บวกด้วย หน่วยครั้งที่4นะครับหน่วยครั้งที่4ก็คือ1นะครับนำ1ไปวาง นะครับบวกด้วย1คงที่แบบนี้นะครับ จำนวนทั้งหมด 1 2 3 4 5 6 7 7 ตำแหน่งนะครับ 7 ตำแหน่ง 0บวก2เท่ากับ2นะครับ2บวก8เท่ากับ0นะครับ เราก็ตัดไปเลย4บวก5นะครับเท่ากับ9 9บวก1นะครับ9บวก1ก็คือ10เอาแต่หน่วยนะครับบวก1ก็เท่ากับ1นะครับทวนอีกครั้งหนึ่ง0บวก2บวก8ได้เป็น0นะครับตัดทิ้งไปเลยเพราะเราใช้แต่หน่วยนะครับก็จะเป็น4บวก5เท่ากับ9นะครับ9บวก1เท่ากับ0เอาแต่หน่วยคือ0 0บวก1ก็เท่ากับ1นะครับ เราก็ใส่เลข1อย่างนี้นะครับ บวก1คงที่นะครับเป็น2เป็น3เป็น4แล้วก็เป็น5แบบนี้นะครับ เราจะได้หน่วยบนเด่นสูตรที่4 1 2 3 4 5อย่างนี้นะครับ เราจะได้เด่น 1 2 3 4 และ 5 นะครับ เราไปทำสูตรที่ 5 หน่วยบนกันต่อเลยครับ มีวิธีการ คำนวณอย่างไรเดี๋ยวเราจะอธิบายต่อไปนะครับแต่สถิติการเดินก็ค่อนข้างที่จะ10 งวดขึ้นนะครับก็มีความแม่นยำเหมือนกันอันนี้เป็นสูตรใหม่นะครับ เดี๋ยวเรามาทำพร้อมๆกันเลยนะครับ เราจะใช้110หน่วย ของงวดที่ผ่านมานะครับ110หน่วยของงวดที่ผ่านมาก็คือ307นำ307ไปวางแบบนี้นะครับ อีก2ตำแหน่งก็คือ2ตัวล่างนะครับงวดนี้ก็คือ97นำ97ไปวางแบบนี้นะครับ วิธีร้อยมาลัยก็คือเราจะใช้2ตำแหน่ง บวกติดต่อกัน จนถึง ตัวสุดท้ายและบวกแล้วก็ลดค่าลงนะครับ วิธีการก็คืออย่างเช่น อันนี้ได้30797อย่างนี้นะครับ3บวก0นะครับก็เท่ากับ3อย่างนี้นะครับ0บวก7เท่ากับ7 7บวก9นะครับเท่ากับ16เอาแต่หน่วยเราก็ใส่เลข6 9บวก7ก็เท่ากับ16เอาแต่หน่วยก็คือ6นี้นะครับ นำผลตัวนี้มาบวก กันต่อนะครับ3บวก7เท่ากับ0 7บวก6เท่ากับ13เอาแต่หน่วยคือเลข3นะครับ และก็6บวก6เท่ากับ12เอาแต่หน่วยคือเลข2อย่างนี้นะครับ นำผลมาบวกกันอีกนะครับ0บวก3นะครับเท่ากับ3และนำ3บวก2นะครับเท่ากับ5แบบนี้นะครับ แล้วนำ3บวก5นะครับ3บวก5เท่ากับ8แบบนี้นะครับ ลบ1คงที่เรื่อยๆนะครับเท่ากับ7เท่ากับ6เท่ากับ5และเท่ากับ4แบบนี้นะครับ เราจะได้เด่นหน่วยบนสูตรที่5นะครับซึ่งเป็นสูตรใหม่นะครับได้8 7 6 5 4ตามลำดับอย่างนี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวเราไปใส่ในแผง ครับในสูตรที่5เราได้เด่นนะครับ หลักหน่วยดังต่อไปนี้นะครับก็คือ8 7 6 5 4นะครับ ครับวิธีการเทียบของเราเราจะใช้สูตรที่3นะครับเป็นแกนในการเทียบ แล้วหาตัวชนนะครับมากกว่า นะครับมากกว่า2ก็คือหมายความว่า เราจะต้องหาตัวชนมากกว่า2สูตรนะครับถ้าตัวชนมากกว่า2สูตรเราจะมาใส่ในช่องนี้นะครับ โดยสูตรนี้เราจะไม่นับเราจะนับตัวชนของสูตรอื่นนะครับเช่นเราดูที่6 6นี้เราจะไม่นับนะครับเราจะเอาเทียบเฉยๆ6นะครับ มีชนกี่สูตรนะครับเกิน2สูตรไหม6มี1สูตร2สูตร3สูตรนะครับ6มี3สูตรเพราะฉะนั้นเราจะใส่ที่ x 6แบบนี้นะครับ ต่อไป9มีชนมากกว่า2สูตรไหม1สูตร2สูตร ไม่ชนนะครับไม่เอา2มีชนมากกว่า2ไม่มีนะครับ5มี1มี2ชนแค่2สูตรไม่เอานะครับ8 1 2 3เพราะฉะนั้น ก็คือ x 8นี่นะครับ เราก็จะได้ x 8นะครับตัวสุดท้ายเลข1มาเทียบนะครับ1อันเดียวเพราะฉะนั้น หลักหน่วยบนงวดนี้ เราได้เด่น x 6และเด่น x 8นะครับ ได้แค่2ตัวเองน้อยมากๆนะครับ ก็ลดต้นทุนค่อนข้างเยอะ ดับหรือไม่ดับเราไม่ทราบนะครับ อย่าใช้เลขดับเด็ดขาดนะครับท่านผู้ชม เพราะดับ งวดที่แล้วนะครับเห็นแอดมินหลายๆท่านนะครับลงดับ นั่นดับนี้ <laughs> ก็สรุป หงายท้องกันเป็นแถวๆนะครับก็ ข้อมูลนี้ให้พิจารณานะครับใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ แอดมินก็จะฟันธงไปที่หน่วยบน x6 และ x8 นะครับ ถ้าถูกใจในคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจแอดหนึ่งด้วยนะครับ แอดมินจะได้หาข้อมูลดีๆมานำเสนออีกนะครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับเฮงๆนะครับอย่าลืมนะครับ x6 และ x8